สวัสดีครับ พบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์ วันนี้ครับเราก็เตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน หก คู่เน้นๆอีกเช่นเคยครับ กับรายการคาราบาวครับลิเวอร์พูลพบสเปอร์ เรอัลโซเซดัดพบโอซาซูน่า บาเลนเซียพบบาร์เซโลนา เชสเตอร์ฟิลด์พบดอนคาสเตอร์ บาเซิลครับพบลูเซน และคู่สุดท้ายครับอันเวิร์สพบอันเดอร์เลส เช่นเคยครับ นอกเหนือจาก หก คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจ ยังกดไม่มันมือทุกท่าน เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทาง วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับ มีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอน มีกิจกรรมให้เล่นทุกวันครับ สนใจก็แอดกันมาได้ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียวนะครับ เข้ามาวันนี้ครับก็รับของที่ระลึกไปทันทีครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย รับไปแบบฟรีๆ กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ และสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับ อดใจรออีกนิดเดียวครับ กิจกรรมใหม่กำลังจะคลอดเร็วๆนี้ คุ้มค่าแก่การรอคอยของทุกท่านแน่นอน ส่วนกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราในวันนี้นะครับ เป็นคู่ของลิเวอร์พูลครับพบสเปอร์ในรายการคาราบาวครับ คู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อน ร่วมทายกันมาได้ครับ ไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือทายในคอมเมนต์คลิปนี้ ถ้าทายถูกเราแจกให้ครับสำหรับผู้ที่ทายถูก สิบ ท่านแรก ก็เลือกรับไปเลยครับ เสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบ จะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ทุกท่านแน่นอนครับ สนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยคู่แรกครับกับรายการคาราบาวครับลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ในเวลาตีสามตรงครับนัดนี้ครับเป็นเลกที่สองที่ทั้งคู่พบกันครับเลกแรกไปทางสเปอร์นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนี้ถ้าลิเวอร์พูลต้องการจะเข้ารอบต่อไปต้องชนะอย่างน้อยสองลูกขึ้นไป Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดครับทางลิเวอร์พูลชนะไปสามนะครับส่วนทางสเปอร์ชนะไปสองคู่นี้ครับเวลาพบกันค่อนข้างจะยิงกันเยอะนะครับ สองหนึ่ง สี่สอง หกสาม สี่สาม บ้าง จะมีเพียงแค่นัดล่าสุดเท่านั้นครับที่ทางสเปอร์ชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่งศูนย์ เท่านั้น มาดูทางฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ ทางลิเวอร์พูลยังดูดีกว่านะครับกับการชนะ สี่ แพ้มา หนึ่ง นัดที่แพ้ไปครับให้กับ พี เอส วี เพราะว่าเป็นการ rotation นักเตะนะครับให้ตัวจริงได้พักในรายการใหญ่ๆ ส่วนทางสเปอร์ครับฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นยังเห็นได้ชัดครับกับการชนะ สาม แพ้ไปสองทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับเพิ่งจะบุกเอาชนะทางบอร์นมัธไป สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาที่ยังเจ็บยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนทางด้านโจโกเมสครับต้องรอเช็คฟิตอีกทีนึงว่าจะสามารถลงช่วยทีมได้หรือไม่นัดนี้ก็คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางเคลเฮเลอร์คอนเนอร์เบสลีย์อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดคอนสแตนตินอสซิมิกาดไรอันกาเฟนเบิร์ด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาร่า เคอร์ติส โจน โคดี้ กักโป แล้วก็ดิโอโก โชต้าครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนสเปอร์ครับ ฟอร์มเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ หลังจากบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สอง ประตูต่อศูนย์ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกครับ จะไร้เงาโดมินิก โซลันเก้ คริสเตียน โรเมโร วิลซง โอโดแบร์ เดสตินี อูโดกี้ ราดู ดากูชิน เจมส์ แม็กดิสัน และติโมเวเนอร์ เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมครับที่ยังไม่หายดียกแพ็ค คาดการณ์การจัดทัพครับ คาดว่าสเปอร์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางอันโตนินคินสกี้ เปโดปอโล อาซีเก เบนเดวี เชนสเปซ เดยานคูรุเซสกี้ อีฟบิซูมา โดริโกเบนตากู ไมกี้มัว ลิซาลิซอน แล้วก็ซองฮึนมินครับ งานนี้ครับเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างลำบากกับทางลิเวอร์พูลเล็กน้อยครับ เพราะว่าต้องตามหลังอยู่ถึงหนึ่งเม็ด เพราะว่าต้องชนะขาดอย่างน้อย สอง ประตูครับ บวกกับช่วงหลังครับสเปอร์ฟอร์มดูดีขึ้นมากกว่าเลกแรกพอสมควรครับ เริ่มกลับมามั่นใจในฟอร์มการเล่นของทีมตัวเองมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้กุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตครับสามารถสบายใจได้นิดนึงก็น่าจะเป็นโปรแกรมในสัปดาห์หน้าครับที่ต้องบุกไปเยือนทางพลิมัธในศึก เอ เอฟ ครับซึ่งแน่นอนว่าเกมนั้นสามารถ rotation ได้เต็มระบบ ซึ่งทำให้เกมนี้ครับสามารถจัดเต็มนักเตะชุดใหญ่ลงได้แน่นอน เพราะว่าการบู๊ในแอนฟิลด์คือสังเวียนเดือดที่พวกเขาโคตรจะมั่นใจแบบดุดันไม่เกรงใจใครครับ ฉะนั้นงานนี้ครับมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะเดินหน้าล่าสกอร์ เพื่อไล่ตบไก่เดือยทองให้ยับ เมื่อดูจาก rate กับภาพรวมต่างๆครับผมแนะนำว่าให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลในเงื่อนไข สองจุดศูนย์ ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลยิงขาดกว่า สอง ลูกแน่นอน คู่ที่ สอง ครับกับรายการโกปาเดลเรย์รอบก่อนรองชนะเลิศ เรอัลโซเซดัดพบโอซาซูน่าคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งครึ่ง Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดเป็นทางโอซาซูน่าครับที่ฟอร์มดูดีกว่ากับการเก็บชัยชนะไป สี่ ส่วนทางเรอัลโซเซดัดครับเก็บชัยชนะไปได้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้น มาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม ห้า นัดล่าสุดครับทางเรอัลโซเซดัดฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับกับการชนะเพียง หนึ่ง ครั้งและแพ้ไปถึง สี่ ทางโอซาซูน่าฟอร์มค่อนข้างจะดูดีกว่านิดหน่อยครับกับการชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เจ้าถิ่นโรอันโซเซดัดครับยังไม่สามารถใช้งานฮามารีตาโอเล่ที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับไม่สามารถลงสนามได้ นอกนั้นตัวหลักรายอื่นๆยังสามารถลงสนามได้ตามปกติครับนัดนี้ครับอาจจะปรับทัพเล็กน้อยจากเกมที่แพ้ทางโอซาซูน่าไป สองหนึ่ง ก็คาดการณ์ว่าจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง โดยส่งทางอเล็กเลมิโล คอนอารัมบูลู อิกอร์ซูเบลเดีย นายเยฟอาเกิล คานบีโลเปส ทาเคฟุสะคูโบ มาตินซูบิเมนดี้ ลูกาซูซิส อันเดบาเลเนเชีย มิเกลโอยาซาบัส แล้วก็ออรี่ออกาสันครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่าครับ เหลือตัวเจ็บเพียงคนเดียวครับ คือไบรอัน ซาลาโกซา ตัวรุกคนสำคัญครับที่ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ ที่เหลือคาดว่าทางทีมเยือนจะส่งชุดเดียวกับแมตช์ที่ชนะโซซิดัดไป สองหนึ่ง ครับ ที่เหลือคาดว่าทีมเยือนจะส่งชุดเดียวกับแมตช์ที่ชนะโซซิดัดไป สอง ประตูต่อหนึ่ง น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางเซกิโอเอเลล่า เคอุสอาโลโซ เคอุสอาเลโซ เอนโซโบโยโม อเลคันโดกาเตนา ควนครูส คอนมอนกาโยล่า ลูกาตอโล ไอมาโอลอส ลูเบนกาเซีย อันเต้บูดิเมีย แล้วก็กิเก้บาค่าครับ คู่นี้ครับเพิ่งเจอกันเมื่อลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นทางโอซาซูน่านะครับที่ชนะไป แต่วันนี้จะกลับมาเล่นในรังของทางโซเซียดัดครับในบอลถ้วย เชื่อว่านัดนี้ครับทางเจ้าบ้านจะโฟกัสกับชัยชนะมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน ประกอบกับสถิติในบ้านครับแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อเข้าวินสามจากสี่แมตช์ล่าสุดในทุกรายการ และยิงไปมากกว่า หก ประตู เสียเพียงลูกเดียวเท่านั้น แต่ทางโอซาซูน่าก็มาดีนะครับ แพ้หนเดียวตลอด เจ็ด นัดล่าสุดที่ผ่านมา โดยนัดที่แพ้ครับก็แพ้ทางแอตเลติโกมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แถมพวกเขาก็เคยทุบทางแอตเลติกบิลเบามาแล้วด้วย นอกจากนั้นครับโอซาซูน่าเข้าวินออกจากสังเวียนแห่งนี้ต่อเนื่องมา สาม ครั้งแล้วด้วย ซึ่งดูจากภาพรวมแล้วผมว่าโซเซดัดอาจจะสู้ได้ยากครับ คู่นี้ผมแนะนำไปลองโอซาซูน่าครับ น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่า คู่ที่ สาม ครับกับรายการโกปาเดลเรรอบก่อนรองชนะเลิศ บาเลนเซียพบบาร์เซโลนาคู่นี้เตะเวลาตีสามครึ่ง Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางบาร์เซโลนาที่ดูดีกว่านะครับ กับการชนะมา สี่ และเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง มาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในทุกรายการครับ ทางวาเลนเซียครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางบาร์เซโลนาครับชนะ สาม เสมอ สอง ฟอร์มค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าอัตราการยิงทางบาร์เซโลนาค่อนข้างจะทำได้ดีกว่า เจ้าบ้านบาเลนเซียครับความพร้อมล่าสุดก่อนเริ่มเกม เหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างทางเทอรี่กอเรอาและลาฟาเมียที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ นอกนั้นยังพร้อมลงสนาม โดยคาดการณ์ว่าทางเจ้าบ้านครับจะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางจอร์จี้ครับ เดมิสที่ฟูกิเย่ คริสเตียนมอร์กิล่า เซซ่าตาเลกา โคเซกายา คาบิกูเอล่า เอนโซทาราเนเชีย ดิเอโกโลเปส อันเดอันไมดา หลุยลิโอคา แล้วก็อูโกโดโรครับ ฝั่งผู้มาเยือนครับ บาร์เซโลนายังไม่สามารถใช้งานมาร์คอังเดนายด่านมือหนึ่งได้ รวมถึงดานี่โอโม มาร์คเบอร์นัน และอินยิโกมาติเนส ที่พาเลตเลี่ยงกันทั้งหมดครับ คาดการณ์ว่านัดนี้ครับ บาร์เซโลนาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางอิกนาซิโอเปนยา ชูนคุมเด เปาคูบาซี่ โรนันอาราโค อเลคันโดบันเด แฟรงกี้เดยอง มาร์กาซาโด เฟมินโลเปส ยามินลามาน โรเบิร์ตเลวานลอฟกี้ แล้วก็ลาฟินยาครับ บาร์เซโลนาครับเพิ่งจะได้ถล่มบาเลนเซียไป เจ็ด ประตูต่อ หนึ่ง เมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน แต่สถานการณ์วันนี้อาจเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับ เพราะว่าทางไอ้ค้างคาวเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควร กับการชนะรวด สอง แมตช์ที่เล่นในบ้าน แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยขุมกำลังที่ค่อนข้างแตกต่างกันทางเทคนิคฟอร์มการเล่น ผมยังมองว่าทางบาร์เซโลนายังดูเหนือกว่าหลายขั้นครับ แถมบาร์เซโลนาครับมีเพดานอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เมตร ผมมองว่าไม่เท่าไหร่ เกมนี้ครับผมแนะนำไปต่อบาร์เซโลนาครับในเงื่อนไข หนึ่งจุดสองห้า ครับน่าจะรับทรัพย์ได้ตังค์ง่ายกว่า ต่อที่คู่ที่ สี่ ครับกับรายการลีกทูอังกฤษ เชสเตอร์ฟิลด์พบดอนคาสเตอร์ เวลาตีสองสี่สิบห้า เจ้าบ้านครับเชสเตอร์ฟิลด์ทีมอันดับ สิบ ของตารางครับ แข่งมาแล้ว ยี่สิบแปด นัด ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ส่วนฝั่งทีมเยือนครับดอนคาสเตอร์ทีมอันดับ สอง ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับ หก นัดล่าสุดที่เจอกันมาครับ เป็นทางดอนคาสเตอร์ดูดีกว่านะครับ กับการชนะ สาม เสมอกันมา สอง ส่วนฝั่งเจ้าบ้านเชสเตอร์ฟิลด์ครับชนะไป หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมห้านัดที่ผ่านมาครับ ทางเชสเตอร์ฟิลด์ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ ส่วนทางดอนคาสเตอร์ครับค่อนข้างดูดีมีราคากว่ากับการชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง เจ้าบ้านเชสเตอร์ฟิลด์ครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับทางเชลแนมมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแน่นอนว่าขุมกำลังทั้งหมดครับอยู่ครบเครื่องคาดว่าเกมนี้จะเปิดบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีอาร์มันโด โดบรากับแพดดี้แมดเดนควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้โทมัสเนเลอร์ปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบครับส่วนฝั่งทีมเยือนดอนคาสเตอร์ครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะ เอ็ม เค ดอนไป สองประตูต่อหนึ่ง ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนั่นก็หมายความว่าขุมกำลังของฝั่งนี้ก็อยู่กันครบถ้วนเช่นเดียวกันคาดการณ์ว่าการจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโจไอรอนเซนออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้อีธานเอนนิสรับจ็อบ playmaker คอยซับอยู่ด้านหลังตามสูตรครับนัดนี้ครับทีมเยือนอย่างดอนคาสเตอร์ดูดีมีแววบุกกำชัยชนะได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเพราะพวกเขาเครื่องกำลังแรงครับหาตัวจับยากโดยการคว้าชัยชนะมาสี่หนรวดในลีกและยิงไปมากกว่าเจ็ดประตูเรียกว่างานดีมีคุณภาพแถมสถานการณ์การลุ้นแชมป์ก็ขับเคี่ยวกับจ่าฝูงอย่างวอร์ซออยู่ด้วยฉะนั้นเกมนี้พวกเขาเอาสุดแน่นอนครับตรงข้ามกับทางเจ้าบ้านครับที่ชนะเพียงหนเดียวจากเจ็ดเกมลีกที่ผ่านมาและโดนถล่มแนวหลังยับเยินกว่าเก้าประตูโดยเรทเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อเสมอครับยังไงเกมนี้ก็ต้องไปอยู่ทีมรองอย่างดอนคาสเตอร์แน่นอนครับมีโอกาสกินอิ่มมากกว่า คู่ที่ห้าครับกับรายการสวิสซูเปอร์ลีกบาเซลพบลูเซิร์นเวลาตีสองครึ่งครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดฟอร์มค่อนข้างสูสีกันนะครับว่าเสมอกันมาสามแล้วก็ผลัดกันชนะไปคนละหนึ่งนัดฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางบาเซิลค่อนข้างดูดีกว่านะครับกับการชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนทางลูเซิร์นครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเจ้าบ้านบาเซิลครับผลงานในลีกห้าหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สองนัดส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้จะขาดเตาลันซาก้ากับจูเนียร์เซนักเตะที่บาดเจ็บและหมดสิทธิ์ลงสนามทางด้านการจัดทัพครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง และน่าจะยึดขุมกำลังชุดเดียวกันกับเกมล่าสุดที่เอาชนะทางซูริตไปได้โดยแดนกลางจะวางเลโอเลอรอยกับเลออนอัฟดุลลาฮูคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างเชอร์ดานชากิลี่และเควินคาร์ลอสลงล่าตะข่ายร่วมกันส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับลูเซิร์นผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับจะขาดผู้เล่นอย่างนิกกี้เบโลโกกับอิสมาอิลเบกาที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยแนวรุกจะวางโดนาดลูดานี่คอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างอาร์เดียงสเกอร์บิสและทิโบคริสเชที่ลงบูในเกมนี้เจ้าถิ่นบาเซิลครับผลงานในบ้านห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สามนัดขณะที่ทีมเยือนลูเซิร์นผลงานนอกบ้านห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สองนัดโดยเรทเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมรองดีกว่าครับเนื่องจากทั้งสองทีมต่างมีฟอร์มและผลงานที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแถมอันดับบนตารางก็อยู่ติดกันอีกด้วยเกมนี้ครับผมมองว่าสู้กันอย่างสูสีแน่นอนแถมสถิติการเจอกันก็เสมอกันเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเกมวันนี้แนะนำอยู่รองลูเซิร์นดีที่สุดครับมีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่า คู่สุดท้ายครับกับรายการเบลเยียมคัพอันเวิร์พบอันเดอร์เลสเวลาตีสองสี่สิบห้า Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางอันเดอร์เลสนะครับที่ค่อนข้างดูดีกว่ากับการชนะมาสามเสมอกันหนึ่งส่วนทางอันเวิร์ครับชนะไปหนึ่งฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับทางอันเวิร์ครับค่อนข้างดูดีกว่านะครับกับการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ส่วนทางฝั่งอันเดอร์เลสครับดูไม่ค่อยดีกับการชนะสองและแพ้ไปถึงสามเจ้าบ้านอันเวิร์ครับสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมจะขาดผู้รักษาประตูอย่างยานนิกทูเลนบิยอนเอนเกลในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเยลเล่บาเตลในตำแหน่งแบ็กขวา เดนิสปาเอในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็คริสโตเฟอร์สกอตในกองหน้าครับ นัดนี้ครับจะไม่มีชื่อของมิเซลอองเซ่นะครับผู้เล่นในตำแหน่งปีกที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่โดยคาดการณ์ว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเกมรุกครับจะให้ทางเทียรอนเชลี่อันโทนีวาเลนเซ่ และกีลาโนเคิร์กเป็นตัวทำเกมด้านหลังครับฝั่งทีมเยือนอันเดอร์เลสครับจะไม่มีโคลินคูมัน แยนแฟทองเกนมาจิตอาชิเมรู ซามูเอลเอโดซี่ และคาสเตอร์โดนเบิร์กที่ยังมีอาการบาดเจ็บกันอยู่ครับและไม่สามารถลงช่วยทีมได้ โดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยกองหน้าจะเป็นคริสตันเดเกฟกับลูคัสวานเกตครับแดนกลางส่งยาลี่เวชาเลนลงมาเป็นตัวทำเกมคู่นี้เจอกันไปแล้วครับในเลกแรกสองฝั่งสู้กันสูสีมากแต่เป็นฝั่งอันเดอร์เลสครับที่เฉียบคมกว่าเป็นฝ่ายเบียดชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครั้งนี้กลับมาเจอกันครับมีแววว่าจะสูสีกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามผลงานในบ้านของอันเวิร์บทำผลงานได้ค่อนข้างดีรวมทุกรายการชนะไปเจ็ดจากสิบนัดหลังครับน่าจะเบียดเอาชนะทีมเยือนที่ขาดกำลังหลักไปได้หลายราย เลทเปิดมาให้ทางอันเวิร์บครับต่อปอปอผมแนะนำไปทีมต่อครับมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่า และนี่คือทั้งหมดหกคู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับชอบก็จัดไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์ครับผมต่อลิเวอร์พูล เรอัลโซเซดาดกับโอซาซูน่าผมลองโอซาซูน่า บาเลนเซียกับบาร์เซโลนาครับผมต่อบาร์เซโลนา เชสเตอร์ฟิลด์กับดอนคาสเตอร์ครับผมลองดอนคาสเตอร์บาเซิลกับลูเซินครับผมลองลูเซินอันเวิร์บกับอันเดอร์เลสครับผมต่ออันเวิร์บ และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับกิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนักผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนก่อนจากกันวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูลอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ